วันนี้เราจะไปเที่ยว แล้วเราก็มีรถมาให้ยืมด้วย จะเอารถเดิมๆเนี่ยไปลง track ด้วย อันแรกเลยนะคือดอกคือเห็นแล้วว้าวเลย
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ Civic เอฟ ซี ร้อย อาร์ นะ ขับรถบ้านรถแข่งเลย เฮ้ย เอาอยู่อ่ะ
BFGoodrich g-Force Phenom เอาอยู่เกาะผ่าน ไอ้เบียมทำอะไรวะ
เฮ้ย ตกใจ
วันนี้เราจะไปเที่ยว แล้วเราก็มีรถมาให้ยืมด้วย
ไอ้ที่เดิมซ้ำซากไปแต่พัทยา
เฮ้ย เราเปลี่ยนที่ใหม่
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดีไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวจะเอารถเดิมๆเนี่ยไปลง track ด้วย เผื่อนะ ถ้ามีตังค์
ไป ไปทำอะไรก่อนนี่ไปทำงานหรือไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวใช่ไหม
ไปเที่ยว ไปเที่ยวจริงๆ คลิปนี้คือคลิปนำเที่ยว
อ่า
แต่ว่าเขามีรถฟรีมาให้ลองขี่
Civic เอฟ ซี เนี่ยนะ
เออบ้านบ้านเลี้ยงงัว บ้านบ้านเลี้ยงงัว
<laughs> แล้วเรามีเฟอร์แล้วเราไม่ขับเฟอร์ไปแล้ว
เฮ้ย นี่ไปเที่ยวมันต้องรถอย่างนี้ แล้วก็บอกว่ายางเขาเฟี้ยวมาก
เออ
เออพลาดแล้ว มาให้เราลองเนี่ย พลาดแล้ว กูบอกเลย ไปเถอะสายแล้ว ไป ระหว่างเดินทางฮะก็หลงเราจะเดินทางไปชลบุรีแต่ไม่รู้หลงโผล่มาแฮปปี้แลนด์ได้ไงก็เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยแวะก่อนแวะก่อนกองทัพเดินด้วยท้อง เฮ้ยอ๋อเป็นชาอย่างนี้
ใช่ ลองดูลองดู
ชาปากใต้ก็คือชาเย็นมีนมที่เขาแบบชาชักกันเหรอครับ
ชาร้อนครับเป็นชาร้อน
เจียวจู๊ดจู๊ดอย่างเงี้ยเหรอ
ครับไอ้นั่นชักไอ้นี่ไม่ต้องชัก
อันนี้ไม่ต้องชัก
เป็นชาธรรมดาชาร้อนธรรมดา
ธรรมดา ถ้าชาเย็นชักเยอะๆมันจะมีฟอง
อันนี้ไม่ต้องชักชักเอง
อ่า อันนี้ชาร้อนไม่ต้องชัก
ชักเองได้
อืม ชักเองได้ไม่เป็นไรไอ้รสชาติดี
อินโด
มันกำลังพอดีเว้ยการไปเที่ยวเนี่ยสำหรับกูเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยบอย
เป็นเรื่องห่างไกลนะ
ใช่ผมนี่เป็นคนที่ไม่ได้ไปเที่ยวนะต้องเข้าใจนิดนึง
จากนี้ไปถึงสิ้นปีเราก็จะเที่ยวรัวๆกันเหมือนกันนะ
สรุปนี้เดี๋ยวสรุปนี่คืออะไรเราขับมาได้สักระยะแล้วเนี่ยสรุปอันนี้คือคือเราไปเที่ยวโดยที่เราต้องเทสยางด้วย
ใช่
คือเอาไปวิ่งในสนามไปลองแบบที่กูเคยลองอ่ะ
อืม
กูไม่ทำได้ไหม คือคือเบื่อมากเลยอ่ะ
แล้วก็
คือแม่งก็แบบเดิมๆอ่ะ
อืม
เอารถไปลองนะแจ่มบิดไว้มันก็มันก็แล้วสรุป ทริปนี้เราเราขับแม่งเฉยๆอย่างนี้ดีกว่า
เที่ยวอย่างเดียว
เราขับไปเที่ยวอย่างเดียวดีกว่า
เรื่องเดียว
เออใช่ป่ะ
ก็คือออกเอายืมรถเข้ามาแล้วน้ำมันเต็มถังนะ
เออ เออเราก็รถก็รถก็ขโมยเข้ามาอยู่แล้ว
เที่ยวอย่างเดียว
เออยางก็จะเบียดฟุตบาทอะไรได้ก็เรื่องของเรามันของฟรีอยู่แล้วอ่ะ เออทำไมแล้วเขามีอะไรให้พูดอะไรป่ะ
มี
ต้องพูดเลยเหรอ
มีต้องพูด
ขอลองไปเที่ยวเฉยๆไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้ต้องพูดให้เขาด้วยนี่ไงยาง
ทำไม
บี เอฟ g-Force Phenom
โอ้ยท่องเลยเหรอ
ขับขี่ได้ปลอดภัยเอ้ยผมจำมานี่จำมา
ไอ้ จำมา
จำมา
อะไรอะไรพูดอะไร
ด้วยสมรรถนะการบังคับควบคุมรถที่ดีเยี่ยมจัดเป็นยางกลุ่มผลิตภัณฑ์ยางสมรรถนะสูง
อุ้ย
เหมาะสำหรับการขับขี่บนทางเรียบ
ว้าว
เหมาะสำหรับคนที่มองหายางสปอร์ตสมรรถนะสูงในราคาที่จับต้องได้ซึ่ง
เออ
BFGoodrich นั้นเป็นแบรนด์ยางสัญชาติอเมริกา
เออ เอาเหรอ
ที่มีชื่อเสียงมากว่า
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้กูไม่รู้เนี่ย
ห้าสิบปี
เออเออไงต่อ
ที่มาพร้อมสโลแกนสยบทุกเส้นทางภายใต้การควบคุม
ปิ้ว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 อ่าไงเราต้องงี้ป่ะ
โอเค รับประกันยางหกปีนะเว้ยพี่
หกปีเลยเหรอ
หกปีแล้วตอนนี้เขามีเมื่อก่อนเราจะคุ้นไหนนี่ไง
อะไรอ่ะ
บี เอฟ เค โอ ทู
อะไรวะ
ไอยางออฟโรดไง
อ๋อ
ของ บี เอฟ Goodrich อ่ะ
เออ
แต่ตอนนี้เขามาทำยางแบบสำหรับรถโดยสาร
เออไม่แต่บี
มี
เอฟ ขายเยอะกูขายดีนะ
เอาใช่เหรอ
สะขายพวก Raptor ขายพวกเอเวอเรสต์เนี่ยคือลูกค้าแม่งจิ้มมาเลยว่าต้อง บี เอฟ
อ้าวใช่
เออแต่ทีเนี้ย
เราถือเป็นของแต่ง
แล้วพอเป็นยางเก๋งเนี่ยเขาก็มาโยนให้เรา ให้เราขี่ไปเที่ยว
ใช่ทำไมไม่เอายางกระบะมาบ้าง
เออแล้วเกิดว่ากูลองแล้วแม่งไม่เฟี้ยวอ่ะกูพูดเลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้ดิเดี๋ยวแจมเสียชื่อ
เอางั้นอ่ะ
เออดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่ดีจอดทิ้งไว้พัทยาเลย
เอ้ยเอ้ยเอางี้ อันดับแรกเลยนะลายยางแม่งสวย อันนี้พูดเลย
อืม
เพราะว่าคิดว่าลายยางมันจะมาแบบบ้านๆเลี้ยงวัว คือเห็นแล้วว้าวเลยขับรถต่อดีกว่าไอ้เมื่อกี้ที่มึงพูดเนี่ยกูไม่พูดแล้วนะเดี๋ยวกูเอาลงเลย
เอ้า
เอ้าทำไมอ่ะเลี้ยวอ่ะเออ
เอาให้แจ่มพูดด้วย
ไม่ไม่พูดจะพูดอันนี้แหละ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ต้องพูดด้วยสิ
ไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่าเราขายของไม่ได้เบื่อแล้ว
ใช่ขายเราขายของ
เฮ้ยไม่ได้
ยาง BFGoodrich Phenom นะอย่าลืมฝากไว้ในอ้อมใจด้วย
ไม่ได้ เอา
เดี๋ยวทริปนี้จะใช้ยางนี้ตลอดเลยตลอดทริปเลยเดี๋ยวลองดูว่าให้เดี๋ยวพาไปขยี้ที่พีระเซอร์กิต
กีฬาสกิจ เอาไหม ออกเดินทางพักอันที่สองไปแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวกูด้วยช่วยดูทางไงขับไปเรื่อย
ช่วยดูทางนะ
อืมการ ขับรถต่อต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
คนที่นั่งเนี่ย มันต้องคอยดูทางเพราะบาง
อ๋อเป็นช่วยเพื่อนเป็นเน
อันอันนี้ก็คือมารยาทอันนี้คือถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก
อืม จริงอ่ะ
คือนั่งรถเขาอ่ะ
อืม
ก็อย่าหลับ
อืม
เข้าใจไหมก็คือช่วยดูเพราะเดินทางต่างจังหวัดถูกไหมช่วยกันดูทางแล้ว
ไม่หลับแน่นอน ช่วยผมดูทางนะ
A few minutes later.
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำ
ช่วยกูดูทางเป็นไงแต่ละตัว ช่วยมาก เฮ้ย ไอ้บอกช่วยดูทางไง
โอ้ ช้าเกินกาแฟก็ไม่มีแล้วหมดชั่วโมงแล้วกูก็กูต่างตารอมึงไม่ไหวแล้ว
ชลบุรีชลบุรี
กูขับแป๊บเดียวเนี่ยกรุงเทพชลบุรีกูขับแป๊บเดียวเบียร์
แล้วมึงจะช่วยดูทางกูโต
ไอ้เหี้ยข้างหลังดูข้างหลัง ไอ้สัสหลับปุ้ย หลับมันเลยยี่นี่หลับทุกทริปไปไหนหลับตลอด ขับเองใช่ป่ะ
เดี๋ยวช่วยดูทางให้
แม่งเหมือนขับรถกรุงเทพเชียงใหม่อะไม่ถึงสักที โอ้ไม่ไหวคุณเบียร์คุณขับรถช้ามากผมไม่รอแล้วผมไปตามแนวทางของผมแล้ว
นี่คุณจะทดสอบยางวันนี้เลยเหรอ คืออะไร
สรุปเขาคืออะไรครับพี่อันนี้คืออะไรครับ
สถานที่ถ่ายรูปแลนด์มาร์คเชียงใหม่ครับ
อ๋อ
แรงมาร์กเลย
อ่ามีเป็นร้านค้าด้านในเป็นสิบเอ็ดร้านค้า
อ๋อตอนแรกคิดว่าผับเอาน้องมาซื้อตั๋วดิ
โอ้ ครับผมใช่ครับ
แล้วอันนี้สองทางที่ต่างกันไงครับ
พี่ชาย
เออแล้วแต่ว่าจะชอบ
อ๋อชอบอารมณ์ไหน
ใช่ค่ะ
อ๋อสำหรับมึงในรถเข็นมึงข้างนี้เลย อ๋ออันนี้อันนี้จะสวยกว่า เฮ้ยเฮ้ยซื้อเสื้อก่อน
เฮ้ยเสื้อสวย เสื้อสวย
อ๋อมีเสื้อด้วยอ๋อวันนี้ไซส์
สวัสดีครับ
super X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  เพราะว่าเราเราเราเช็คอินร้านข้าวหมูกรอบมาแล้วเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยที่ถามแล้ว
อันนี้เสียค่าเข้านะร้อยหนึ่งใครจะมาเผื่อใครจะมา
เฮ้ยจะถามว่าว่าคุ้มไหม
เออ
อ่ะอันนี้คุ้มเพราะนั้นใครอยากดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อก็ อ๋อแบบแบบว่า เป็นโรงแรมที่เราใช้ต้องใช้บริการแบบว่าออกกำลังกายครับผมเป็นไงเพียวอ่ะ
เด็กรุ่นมากไหมเนี่ย
ของจริงครับผม
น้องอ่ะเปิดประตูพี่หน่อย
ได้ครับ
ครับผม
ต้องผายมือห้องเบอร์อะไรครับ
ศูนย์สองครับ
ไอ้เบียมทำอะไรวะ
เฮ้ยตกใจ
ไอ้เหี้ย
ไม่โฉบอย่างงี้ไม่ใช่จระเข้นะเว้ยว่ายเหมือนลูกหมาตกน้ำ
เก็บของเลย เก็บของ อะไรอะ
โอ เอ็ม พี ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าแล้วคุณจะให้ผมใส่หลุย limited หกเจ็ดหมื่นหนาหนา
นี่มัน Civic เอฟ ซีเดิมๆรถบ้าน
มันขับไม่ได้รองเท้ามัน sneaker มันใหญ่มันขี่ไม่ได
สแน็คเกอร์อะไรจะกินช็อกโกแลตหรือว่าอะไร
้ เออ มันใหญ่
โอ้โหต้องรองเท้านักแข่ง
โอ้หืม
ถุงมืออีกไหม
ถุงมือด้วย
โอ้โหมาครบไอ้ชุดกันไฟมีป่ะเนี่ย
เอามาด้วย
เอามาด้วยเหรอ
เปล่า เดี๋ยวใส่ฮานด้วย
แล้วชุดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวใส่ฮานหน่อย
เทสกะเอารถยางเขาระเบิดอะไรบ้างเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอมันขี่ไม่ได้รองเท้ามันหนา
อ๋อแบบมันจะได้แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ อ่าถูกต้อง
อะไรเงี้ยแต่รถเขาเกียร์ออโต้นะ
ไม่รู้ทันว่ะ อะไรนะ
พร้อม
กูไม่พร้อม No love no love
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
อยู่ข้างหลังเลยมีรถมาเปล่า
ใจเย็นนะพี่ชาย
รถเดินนะพี่ชายน้องรัก
เฮ้ ยเบาเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ เฮ้ย จะขับเร็วยังไง
เร็วอะไรวะ
รถบ้านนะ
แหม overacting อีกแล้ว
โอ้ยดูลายใช้ได้ โอ้ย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  ว้าว ว้าว ร้อยอาร์นะ เฮ้ยลายเป็นดีว่าเฮ้ยเป็นดีว่า
โอ้ลอยแล้ว
พี่พี่ขับรถเร็วเลย เบาเบา พี่ขับรถต้อนรถแข่งเลย เบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลุมเลยเหี้ยลงหลุมแล้วไม่เจ็บเลยนะ
เฮ้ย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 พี่ นี่ไหลได้เลยเนี่ย โอ้ยหลุมบน เฮ้ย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 
บีบไปหน่อย
เฮ้ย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 
บีบไปหน่อย บีบไปแม่งไม่ได้
เร็วจัดเร็วกว่าผมอ่ะ
ตรงนี้เราไม่กล้าใส่ไง
อ่า โอ้ย โอ้ยเบาเบาเบา
โอ้ใส่ได้เยอะเลยแม่ง แต่ตรงนี้แม่งกระดอนเว้ย
อืม รู้จักเดียว
แม่งกระดอน แล้วเนี่ยแม่งหลุม แม่งหลุมขวา
โอ้ เร็วจัด
ไอ้ยางก็ดีนะเนี่ย
โอ้ไม่ร้องเลยนะ
ก็ยางดีนะ
ไม่ร้องเลยนะ
เออ
ขับเร็วนะ พูดเร็วเลยพี่
ไม่เห็นสิงว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ เฮ้ยเอาอยู่อ่ะ
อืม ช้าไปหน่อย ไม่กล้าใส่เราเรายังไม่รู้ไง
อ่า
แต่ถามว่ายางใช้ได้
โอ้โหโอ้โห
พึ่งหน่อยพึ่ง พึ่ง
เนี่ยท้ายไม่ออกไม่ปิ้นเนี่ย
พึ่งหน่อย เนี่ยเหลี่ยมที่กูกลัวรถแม่งลงหลุม เห็นปะ มีหลุมขวาป่ะ
พี่แตะเกินจะจะจะแตะอีกเยอะนะยางแตกอะ โอ้ยพี่
อ่ะ เฮ้ย ไอ้ยางใช้ได้ว่ะดีนะใช้ได้นะหัวยุ่งเลย เอสโตเฮ้ยนี่นี่นี่วิ่งแบบยังไม่ได้ซ้อมนะ
เร็วอยู่นะ อืม
เมื่อกี้ก็น่านาทียี่สิบกว่าต้องมีนะไม่ไม่ไม่ข้ามเลขสาม
อ่า อืม
นาทียี่สิบเท่าไหร่ค่อยว่ากัน
แล้วยางไม่ลองนะ
ยังไม่ร้องยางดี
อืม
ยางดีแล้วนี่หนึ่งยางยังไม่ยังไม่ได้วอร์ม
ใช่
ยางใหม่แล้วก็ เข้าโค้งยังเบรกอยู่เลย
อืม
ยังแตะอยู่เลยร้อยอาร์ก็ยังเบรกอยู่โค้ง S นี่ก็ยังเบรกอยู่เออเราไม่ได้ไปแบบเต็มที่ไง
อืม อืม
เออดีดีดี
ตัวนี้ตัวนี้ทั้งวันแหละเดี๋ยวเนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ย
ทั้งวันเนี่ยเดี๋ยวลองสักรอบดิเผื่อลงนาทีสิบแปด
อืม
ต้องพูดนะว่าจะไม่พูดปิดต้องพูดกับ BFGoodrich g-Force Phenom ยางนะครับตัวเนี้ยจริงๆเป็นแค่ยางสปอร์ตด้วยนะนะครับซึ่งผมเนี่ยคือเป็นคนขับรถเร็วทีเนี้ยการที่เราขับรถเร็วเนี่ยเราต้องการยางที่ใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะครับเสียงต้องไม่ดังนะครับแล้วก็เกาะถนนดีรีดน้ำดีเพราะช่วงนี้ฝนมาแต่หาเรื่องไงไหนๆก็เป็นคนขับรถเร็วเราก็หาเรื่องที่แม่งมาวิ่งลงสนามซะหน่อยปรากฏว่ายางนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะ g-Force Phenom นะครับจาก BFGoodrich โอเคเลยผมใช้คำว่าโอเคเพราะว่าเมื่อกี้ไปวิ่งนะยังไม่ได้ซ้อมนะครับแล้วรถคันนี้ก็คือ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด Standard บ้านๆโช้คเดิมยางใส่ใหม่ยังไม่ได้ burn เมื่อกี้ผมวิ่งไปเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าอยู่นาทียี่สิบกว่าเต็มที่ไม่เกินนาทียี่สิบแปดรถบ้านๆรถแข่งเนี่ยเขาวิ่งกันอยู่นาทีสิบนาทีสิบกว่านาทีสิบกว่านะครับอันนี้ไปแบบหวานเย็นเอาอยู่เกาะผ่านและที่สำคัญราคาเราส่วนใครที่อยากจะรู้ว่ารายละเอียดของยางตัวนี้แล้วเขามีรุ่นไหนบ้างนะครับในการที่ BFGoodrich มาทำตลาดยางรถเก๋งรถสมรรถนะสูงเนี่ยนะครับเข้าไปที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอฟ กู๊ดริช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อันเนี้ยคุณเข้าไปหาข้อมูลเอานะครับส่วนผมเนี่ยแค่มาลองแค่มา testing บอกแล้วจริงๆเนี่ย คลิปเนี้ยเราต้องการจะไปเที่ยวนะขับสบายๆ แม่แต่แบบเห็นลายดอกยางแล้วต้องมาก็ฝากไว้แค่นี้หรือเราจะไม่แค่นี้ไปเที่ยวกันต่อไหมนะถ้าไม่ได้ไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ เรายังเที่ยวกันไม่พอเหรอเลยบอย บี เอฟ Goodrich เนี่ย นะ
ยัง
ลองยางกันไม่รู้จะลองยังไงแล้วยังให้กูพาไปกินข้าวอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวกินไอติมต่อด้วย
ต่อไอติมอีกนี่ชวนมานั่งรถเล่นเนี่ยคุ้มเลยนะ ฮะคุ้มไปแล้วเลยบอย
นั่งสนามแข่งด้วย
เที่ยวหน้าเราไปเที่ยวไหนต่อดี เดี๋ยวเราต้องหาทำคลิปแบบท่องเที่ยวกันหน่อยนะ ดีไหม
รอติดตามทริปหน้าเร็วๆนี้
คลิปหน้าเราจะเที่ยวเหมือนเดิม
คราวหน้าแบบออฟโรดหน่อยไหม
ได้
นะคุณไม่เคยไปออฟโรดกับผมเลยนะ
ต่อไปนี้แล้วกูจะไม่แบบไปนั่งแบบทดสอบอะไรแบบ
อืม
เดิมๆแล้ว
แคมปิ้งชิวๆกันหน่อยไหม
ต่อไปนี้เราจะเป็นแนวท่องเที่ยวนะ
เฮ้ย
แจ่มพาทัวร์ทัวร์ทัวร์